สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับกับสมเด็จวัดปากน้ำพระขวัญถุงนะครับหรือพระแจก นะครับแจกของขวัญ สมัยก่อนพระรุ่นนี้ เขาก็ แจกให้คนที่ไปทำบุญนะครับคิดง่ายๆไม่ว่าจะรุ่นหนึ่งรุ่นสองก็แล้วแต่หรือรุ่นสามรุ่นสี่ก็คือแจกให้คนที่ไปทำบุญเรียกว่าพระของขวัญน่ะ นะครับ ทีนี้ แล้วอยู่ๆก็หลังๆมาดังนะครับราคาก็ขึ้นเป็นแสนเป็นล้านนะครับเนาะอย่างเช่นรุ่นแรกๆนะโอ้โหแพงมากเลยสมเด็จปากน้ำเป็นพระที่นิยมนะครับความนิยมของพระสมเด็จปากน้ำคือ เอ่อพวกผู้ดีกันนะครับนิยมใช้กันนะครับ คนจนก็ใช้เหมือนกันแหละอย่าว่าแต่ผู้ดีเลย <laughs> นะครับ เขาบอกว่าเป็นพระที่ช่วยด้านเมตตาค้าขายนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับโดยเฉพาะ พระของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเนี่ยไม่ว่าพวกเราร้านคงร้านค้านะครับสังเกตดูสิครับเวลาเราเข้าไปที่ร้านค้าบางร้านจะมีรูปหลวงพ่อสดและก็มีกระถางธูปตั้งเห็นไหมเขาจะไหว้หลวงพ่อสดกันเพราะว่าเขาบอกว่าหลวงพ่อสดเนี่ยช่วยให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับสมเด็จปากน้ำเขาจึง นิยมเล่นกันและกันดังนะครับองค์นี้เอามาให้เพื่อนๆรับชมเนี่ยก็คือสมเด็จปากน้ำรุ่นเหยียบกันตายนะครับ วิธีการดูสมเด็จที่นิยมเล่นกันนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยเขาจะนิยมนิยมเล่น เนื้อฟักทองนะครับ เนื้อฟักทองเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจนะฟักทองผ่าลงไปก็จะออกสีเหลืองๆขาวๆนี่แหละครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม นะครับ คนเขาแห่ไปเช่ากันสมัยนั้นก็บอกว่าเยอะมากจน อากาศหายใจไม่เพียงพอหรือยังไงสักอย่างแหละน้ำเนื้อก็ไม่ค่อยมีกินอ่ะก็เลย เหนื่อยเพลียเหยียบกันตายนะครับเขาเลยเหยียบกันตาย ก็เปิดบูชาตอนนั้นก็น่าจะประมาณ สองหมื่น มั้งได้ยินเขาพูดกันนะ ครับ ลักษณะองค์พระที่จะดูกันนะครับว่าเป็น เนื้อที่เขานิยมเล่นกันคือเนื้อสีเหลืองๆนะครับออกเหลืองๆถ้าเป็นเนื้อขาวๆเขาไม่นิยมไม่นิยมนะครับต้องออกสีเหลืองๆแบบนี้นะครับสีเหลืองๆนะครับแล้วก็ ขอบๆเนี่ยจะเป็นลักษณะ เรียบๆนะครับเห็นไหมเนี่ยเรียบๆเรียบๆเขาจะจะไม่ปริๆนะ ถ้าองค์ที่ปริๆนี่ก็ไม่นิยมกันนะครับเขาจะเล่นนิยมเนื้อแบบเรียบๆอย่างนี้นะครับและจะมีความคมชัดมาก คือพิมพ์ที่เขานิยมเล่นกันจริงๆก็คือพิมพ์เทวดากับเอ่อ พิมพ์ เปยิ้มนะครับ ลักษณะนะครับดูแล้วพระเนี่ยจะมีลักษณะยิ้มยิ้มเห็นไหมครับเนี่ยยิ้มยิ้ม ยิ้มแบบสวยนะครับแล้วก็เอ่อนิ้วมือองค์พระนะครับวิธีการดูเนี่ยจะโบกสะบัดพริ้วเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยเนี่ยมือเนี่ยจะโบกสะบัดพริ้วเป็นธรรมชาตินะครับเนื้อนิยมก็คือเนื้อฟักทองนะครับที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ขอบขอบเอ่อรัศมีนะครับจะมีความคมชัดมากนะครับเนี่ย คมสองข้างเลยเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ย คือมีความคมสวยงามบางคนก็บอกว่าพระ เอ่อ เขาทำแจกของขวัญองค์ห้าสิบบาทอ้าว นะครับก็ มีครับมีองค์ห้าสิบบาทคือองค์ที่สีขาวๆแท้ๆนี่จะเป็นปริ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 เนี่ยนะครับ ส่วนองค์เนี่ยนะ ไม่ถูกหรอกครับ เป็นเนื้อที่เขาเล่นกันนะครับเนื้อเทวเอพิมพ์เทวดาเนี่ยไม่ถูกหรอกพระนี้มีราคาสูงนะครับเนี่ย พอสมควรเลยล่ะนะครับ บางท่านก็ไม่ทราบบางท่านคิดว่าแต่ ไม่มีราคาไม่มีราคานะครับลองค้นดูนะครับว่าสมเด็จปากน้ำรุ่นเหยียบกันตายเนื้อฟักทองที่นิยมเล่นกันนะครับ คือยังไงเขาเล่นกันแพงเท่าไหร่นะครับ สมัยก่อนตอนไปเช่ามาก็เขาก็บอกว่าองค์ละ สองหมื่น อยู่แล้วนะครับและตอนนี้ล่ะ จะองค์เท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบหรอกครับเพราะผมก็ไม่ได้เป็นเซียนพระ แต่อาศัยว่าชอบศึกษาพระเครื่องนะครับ อ่ะมาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าพระองค์นี้ เขาดูยังไงนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ พิมพ์คำว่าพระไตรปิฎก จะมีความคมและลึก ชัดเจนมากเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม หา เอาเปรียบเทียบกันเลยนะครับองค์ที่เขาไม่นิยมกันเนี่ย ขอบขอบจะไม่เรียบขอบขอบจะปริปรินะครับเนี่ยขอบเนี่ยปริปริ เนี่ยขอบปริปริบริเวณตรงเนี้ยจะไม่ค่อยคมนะครับบริเวณยันเนี่ยไม่ค่อยคมเท่าไหร่หรอกครับ ก็นี่แหละเขาเรียกว่าสมเด็จปากน้ำรุ่นเหยียบกันตายที่เล่นกันนะครับวันนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่แวะมารับชมนะครับและให้กำลังใจขอบคุณครับสวัสดีครับ